วันนี้ครับมีครูคนหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางมาหาผมที่สำนักงานเรานี่แหละแล้วก็เล่าเรื่องการกู้ยืมเงินผมก็แบบเฮ้ยแค่เรื่องเงินกู้จะเข้ามาทำไมโทรคุยทางโทรศัพท์ก็ได้คุยไปคุยมาครับครูท่านนี้เป็นหนี้ทั้งหมดล้านกว่าบาทจากการเข้าไปใช้บริการของแอปเงินกู้แอปเงินกู้เถื่อนน่ะ แล้วก็ไปกู้ยืมเงินผ่านทางไลน์ซึ่งหลังจากใช้แอปแล้วมีไลน์วิ่งเข้ามาแต่มันน่าสงสัยมันแปลกมากทำไมถึงไปกู้ได้เยอะขนาดนั้นวันนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กันหน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับเราก็มีน้องทีมงานที่นั่งคุยกับครูท่านนี้ด้วยเราใช้นามสมมติของน้องคนนี้ว่าน้องจอละกันน้องจอครับเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าไปคุยกับครูมาเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างแรกเริ่มเดิมทีเลย
คือตอนแรกค่ะคุณครูเขาไปค้นข้อมูลดูข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับรถอ่าแล้วแล้วมันจะมีแบบเหมือนคุกกี้เด้งขึ้นมาว่าให้เราอ่ะกดยินยอมกดเปิดเผยข้อมูลครูก็อ๋อกดยินยอมไปแล้วทีเนี้ยพอผ่านมาสักระยะมันก็จะมีคนโทรเข้ามาว่าเงินกู้ของคุณอ่ะผ่านแล้วนะครูก็แบบไม่ได้คิดอะไรก็คอยตามที่เขาพูดมาทางโทรศัพท์อะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์เข้ามาให้แล้วให้ครูทำตามเสร็จสิ้นแล้วก็จะได้เงินเงินที่เขาไปกู้อะค่ะมันก็จบจนได้เงินเข้ามายอดแรกก็สามพันเป็นยอดสามพันแต่ว่าได้หกสิบเปอร์เซ็นต์
สามพัน ฟังดีๆนะครับในแอปให้แค่ สามพัน บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ได้จริง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณพันแปดอ่าแล้วแล้วครูครูได้เข้ามาแล้วครูก็สงสัยว่าอ่ะจะคืนเงินไม่มีช่องทางอะไรให้คืนเลยกดตรงไหนยังไงไม่รู้ครูก็ไปกดขยายขยายในแอปดูไม่รู้ไปกดโดนอะไรค่ะโดนคำว่าตกลงแล้วทีเนี้ยแอปเด้งเข้ามาแบบเยอะมากไม่รู้กี่แอปอะค่ะแล้วก็ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไปกด
ครับ แอปเด้งเหรอ
ใช่มันมันจะมีแบบคือคือพี่กู้แอปหนึ่งใช่ไหม
อืม
แล้วคือในแอปนั้นอ่ะหาหาปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะที่แบบจะไปหาคืนเงินอ่ะไม่เจอแล้วไม่รู้ไปกดโดนอะไรมันแบบกดตกลงแบบให้ความยินยอมแล้วมันจะมีแอปอื่นๆแบบเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะประมาณนั้น
หมายถึงว่ามีการโหลดแอปเพิ่มมาในเครื่อง
ใช่ค่ะมันจะมีแอปใหม่เพิ่ม้เข้ามา
โอ โหลดแอปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แอปมันโหลดง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
น่าจะเด้งขึ้นมาให้เข้าในเครื่องตัวเอง เพราะว่าเวลาไปกดยืนยันอะไรพวกนี้มันจะเข้าถึงข้อมูลของของในเครื่องเราทั้งหมดเลย
อือหือหลังจากนั้น
และน่าจะเด้งมา
หลังจากนั้นยังไงต่อ
ในแอปหนึ่งที่เรากดเข้าไปใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบเป็นชื่อแอปเงินกู้อะค่ะหนึ่งสองสามแบบขึ้นมาเต็มหมดมากเยอะมาก
คำว่าเต็มหมดที่ที่ครูเขาเล่าอ่ะมันคือประมาณขนาดไหน
คือ ไม่หมายถึงว่าแอปมันจะมีในแอปหนึ่งอ่ะกดเข้าไปติ๊กมันก็จะมีแบบหนึ่งธนาคารหนึ่งธนาคารสองธนาคารสามธนาคารสี่ใช่ไหม
อืม มีให้เลือกหลายช้อยเลย
ใช่แล้วแล้ว
ในแอป
แล้วเหมือนก็ไปกู้มาทุกแอปมาพี่
อ๋อล่อมันทุกแอปเลยล่อในทุกธนาคารทุกสินเชื่อเลย
ใช่ แต่แบบแบบกู้สามพันก็ได้แบบแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็คือพันแปด
หนึ่งหมื่นก็ได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเห็นว่ามันไม่มีช่องให้มันคืนเงินหรือเปล่าก็เลยไปเอาเพิ่ม
ไอ้คือพอจะจ่ายเงินไงแล้วแบบเราเรากู้มาเยอะๆใช่ไหมคะ
เออ ตอนที่ครูเขากดไปทุกแอปอะที่มันมีในแอปอะมันหมดไปเท่าไหร่แล้วตอนนั้น
อันนี้เขาเขาบอกว่ามันมีสลิปแต่เขาไม่ได้แจ้งหนูว่าเท่าไหร่
แต่ตอนนั้นยังไม่ถึงล้าน
ใช่
ตอนนั้นยังไม่ถึงล้าน
เขาเพิ่งหยุดจ่ายเมื่อวาน
เมื่อวานก่อนมาเจอเรานี่แหละเขายังจ่าย
ใช่
อืม
ดอกอยู่
จ่ายดอก
คืออย่างนี้นะคุณผู้ชม สามพัน ในแอปแรกเนี่ยได้มาจริงๆเนี่ย พันแปดร้อย
อืม
แล้วแอปตัวเนี้ยมันจะให้คืนเงินในแค่สี่วันนะคุณเมียนัท
อืม
สี่วันต้องคืนเงินคืนเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ
สามพัน
อ๋อ
ไม่ได้คิดดอกนี่เออ
เออก็กู้สามพันจ่ายคืนก็สามพันแต่ตอนได้ก็ได้ไม่เต็มไม่เฉย
เออ ได้พันแปด
ก็ไม่แปลกพวกเงินกู้นอกระบบก็ก็ทำมันอย่างนี้พวก
ในสี่วันนะ
พวกจำนองพวกขายฝากก็ก็ทำมันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ในสี่วันนะ
เหรอสี่วันเองเหรอ
สี่วันนะ
อ๋อดอกสี่วันอันนี้
โคตรโหดเลย
ตีว่าดอกร้อยละเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอา เอามาพันแปดต้องคืนเพิ่มไปอีกพันสองอ่ะ
อ่า โอ้
คิดดูดิในสี่วันอ่ะ
เกือบครึ่งเลยนะดอกแบบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะสี่วันนะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในยอดเงินในเวลาสี่วันโอ้ถ้ามันคิดเป็นผมเยอะมากนะ
อืม
มันเยอะมากนะแล้วประเด็นคือครูยอมจ่าย
อ๋อ
แล้วครูเอามากี่ธนาคารนะตอนนั้นอ่ะ
อืม
ครูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วแล้วนอกจากเป็นแอปแล้วก็ยังมี add ไลน์ส่วนตัวมาค่ะ
อ
เดี๋ยว
นับได้
คือตือนแรกคือครูเนี่ยใช้โควต้าของแอปทุกอันที่มีในประเทศไทยหมดแล้วต่อมาปรากฏว่า
ม อืม
มี add ไลน์ส่วนตัวเข้ามาเพิ่ม
แอดไลน์
เห็นเป็นเห็นเป็นลูกหนี้ชั้นดีเหรอ
ใช่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
กู้เยอะ เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
อ๋อ
เป็นคุณครูที่เกษียณ
อืม ก็ไม่แปลกเหมือนเวลาเราสมัครบัตรเครดิตเนี่ยพอเครดิตเราจ่ายคืนดีใช่ไหม
อืม ครับ
เขาก็จะโทรมาเสนออันใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค้าชั้นดี
อืม ครูใช้แอป สามพัน หมดเกลี้ยงทั้งหมดในประเทศแล้ว
อืม
ต่อมามีไลน์เด้งได้ไงอ่ะ
อันนี้หนูก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่า
ครูเขาเล่าว่าไง
คืออยู่ดีๆมันก็จะมีคน add มา
ในไลน์
อืม
ใช่ค่ะครูก็ไปกู้เพื่อที่จะเอาเงินตรงเนี้ยไปโปะกับแอป
อืมอืม
ไลน์ไลน์ไลน์ทักมาว่าไง
ที่ ก็เสนอเงินกู้ให้
ทีนี้ยอดเงินเท่าไหร่
อืม
ครูก็กู้เหมือนเดิมค่ะประมาณเท่าเท่าเดิม
หลัก
สามพันได้พันแปด
หลัก หลักพัน
อ่าหลักพันหลักหมื่น
ยังหลักพันอยู่
หลักพัน
ใช่ กู้เพื่อที่จะเอาไปโปะกับแอปเดิมเพราะเงินส่วนตัวใช้หนี้เขาไปหมดแล้วมันไม่พอื
อ ม
ใช่
อืม
เริ่มหมุนแล้วคราวนี้
เริ่มหมุนมันก็จะกลายเป็นวงจรที่แบบเอาจากแอปนี้ไปใช้แอปนี้แอปนี้ไปใช้แอปนี้วงไปวนไปเรื่อย
อืม ก็ดูไม่น่ามีปัญหาเลยฮะเออ
เพราะมันแค่สามพัน
ใช่ยอดมันไม่เยอะนี่
ๆแต่ว่ามันรวมหลายๆแอป
อืม
วันหนึ่งได้มาแบบเป็นสามแสนอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวหลักพันหลักพันให้กลายเป็นสามแสน
ก็ก็วันหนึ่งอะเป็นสามสิบแอปอะ
เออ อ่า
วันหนึ่งมันกระโดดไปสามแสนจากแอปเนี่ยนะ
อ่าแล้วกู้กี่วันทั้งหมด
ตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาค่ะ
โอ้
กรกฎา
เดือนกว่าๆได้
กรกฎาสิงหา
สิงหา
สิงหา
กันยา
สองเดือน
ใช่
สองเดือน
อืม
อืมเพิ่งหยุดจ่ายวันที่สิบเก้า
อ๋อ
เมื่อวาน
ก็คือโปะไปเรื่อยๆวันหนึ่งสามแสน
ประมาณ
แล้วตอนที่ทักไลน์เข้ามานี่เขาเสนอให้ครูยังไงตอนนั้น
คือครูเขาไม่กล้าเปิดให้หนูดูเพราะว่าแกว่าถ้าเปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอ่านแล้วไม่ตอบจะหนีหนี้เพราะครูไม่ได้คิดจะโกงเขาอยากใช้หนี้เขาอยู่
อ๋อ ครูเป็นคนดีนะ
ยอดเท่าไหร่ใช้หนี้อ่ะยอดเท่าไหร่นะ
ครูไม่ให้เปิดไม่ได้เปิดให้หนูดูเพราะแบบมันมันค้างอยู่เยอะมากค่ะเมื่อไหร่จะใช้
อ๋อไม่ได้เปิดยอดรวม อ
อ่าถึงกำหนดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครูไม่กล้าเปิดดูเพราะครูคิดว่าถ้าเปิดแล้วไม่ใช้คืนเขาครูเขาจะคิดว่าครูอะโกง
ืม อืม อ
อืมื
มคือไม่โกง
ไม่โกง
แต่ไม่มีจ่ายแล้ว
ไม่มีจ่ายแล้ว
เพราะว่าครูหมุนเยอะแล้ว
หมุนไม่ไหวแล้วอืม
ในไลน์เนี่ยเห็นว่ามันมีการกู้เงินหลักหมื่นด้วยมีเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
คำว่ามากนี่หมายถึง
คือมีหลายเจ้าอะพี่
อันนี้อันนี้คือต้องแยกนะครับคุณผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยเป็นแอปนะ
ครับ
จากแอปพลิเคชันนะคุณเปียนัท
อืม
ขยับมาเป็นไลน์ส่วนตัวนะ
อืม
คือแอปมันเต็มแล้ววงเงินอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็เลยมีการทักไลน์ส่วนตัวมาแต่เนี้ยลักทักมาถามว่าเยอะขนาดไหน
ค้างอยู่ประมาณหกร้อยข้อความ
อืม โอ้โห
หกร้อยข้อความ
คือเป็นลูกหนี้ชั้นดีเจ้าหนี้ก็เลยทักครับมาเลยนะ
ทักบ่อยๆทักทีๆ
อ่า
ทีนี้ยอดที่เขากู้ผ่านไลน์เนี่ยมันกู้ประมาณเท่าไหร่บ้าง
เอ่อครูแจ้งว่ายอดรวมจริงๆอ่ะประมาณล้านกว่าบาทแต่ตอน
โอ
แต่ตอน้เนี้ยจ่ายได้ประมาณไปประมาณสองถึงสามล้านแล้วมันก็
อืม
ท่วมต้นไปหมดแล้ว
ในเวลาสองเดือน
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอย่าง
แต่มันก็ยังไม่หมดนี่
อย่างหนี้นอกระบบอื่นๆเวลาหนีหนี้เนี่ยมันไม่จ่ายเนี่ยโอเคไม่ไม่ได้โกงแหละแค่หยุดพักชำระหนี้ก่อนมันยังมีปัญหาเลยไปตามทวงตามราวีแอปเงินกู้กับทางไลน์มันจะมีปัญหาอะไรไหมครูได้เล่าไหม
ครับ
ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมีเจ้าหนี้มาทวงมาตามมาราวีอะไรไหม
มันขู่ครูยังไงเพราะว่าวันนี้เขาครูมาครูสติหลุดมาก
ครูอ่ะอยู่กับแม่ที่เป็นแม่อายุเยอะแล้วแล้วก็ป่วยครูกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนหนี้หมวกกันน็อกอะค่ะที่แบบมาทำร้ายถึงที่บ้านแล้วคนแก่เขากลัวครูอาจจะแบบจนทำให้เขานั่นแหละ
อืม อืม อืม
ครูกลัวเรื่องความปลอดภัยแล้วตอนนี้
ใช่
อืมอืมอืม
มันมีการขู่กันนะสิ
ก็แสดงว่าน่าจะมีละหกร้อยกว่าข้อความในไลน์ที่ยังไม่ได้เปิดอ่ะ
มันมีการขู่กัน
โทรมาครูก็แบบยังไม่ได้รับค่ะ
เออ เอออืม
แต่แต่กลัวไว้กลัวก่อน
อืมอืมอืม
คือเจ้าหนี้บางรายเนี่ยเอามาที่ที่ครูเขาเล่าเนี่ยเจ้าหนี้บางรายเนี่ยเขาเอามาหมื่นบาท
ครับ ครับ
แต่ให้จริงแค่ หกพัน นะ
อืม
หักไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่กู้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์
ครับ
สี่ วัน จ่ายคืนเหมือนกันนะคุณเปียนัท
อืม อ่า
คุณได้มา หกพัน ใช่ไหม
อืม
สี่ วันคุณต้องคืนเขาวันละ สองพันห้าร้อย
ไม่คืนอ่ะถ้าไม่คืนไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอ่ะ
ถ้าไม่คืนเกิดอะไรขึ้น
ก็ทวงเรื่อยๆ
เขาก็ทวง
ใช่
แต่จากที่เคยเจอนะมันก็จะเข้าเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ของเราอะเหมือนเวลาเราโหลดแอปอะไรพวกนี้มามัน
โดนประจาน
ครับ
จะต้องกดยินยอมใช่ไหมว่าให้เข้าถึงอะไรบ้างเพราะถ้าไม่เราไม่ยินยอมมันก็ไม่ให้กู้ไง
ครับ
ทีนี้ก็จะเข้าถึงพวกรูปภาพเบอร์โทรอะไรพวกนี้มันก็จะโทรมั่วไปหมดเลยเบอร์สำนักงานทนายยังโดนเลย
ครับ
เออบางทีแบบลูกความไปเมมเบอร์เราไว้อะคนที่โทรมาปรึกษาแล้วเข้าไปกู้แอปเงินกู้แล้วโทรมาหาเรา
มี ผม เนี่ย ผมโทรกลับไปเอง
กลับไปว่ายังไง
บอกเฮ้ยคุณอยู่ตรงไหนวะเขาเอามาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจ่ายให้คุณมาเอาแต่คุณต้องมาเอาที่สำนักงานผม แต่คนที่เอาชื่อเราไปใช้ที่เขาเมมไว้เนี่ยเขาอยู่บุรีรัมย์
<laughs> อืม
เป็นคนที่โทรปรึกษากฎหมายนี่แหละไม่รู้จักอะไรกันมาก่อน
อืมครับอืม
แล้วสุดท้ายเขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่พี่ถ้าพี่ไม่ได้เอาพี่ไม่ต้องจ่ายผมจะเอาจากเขาพี่ไม่ต้องมาให้ผม
ยังไง อืม อ่ะก็เห็นโทรมาด่า
ก็เห็นโทรมาด่า
เออบางทีขึ้นแบบ
จ่ายจะได้จบ
สารพัดสัตว์กันเลยนะยังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยอืม
อ่ะทีนี้ครูเขากู้มาเนี่ยพี่รณรงค์เห็นครูเขาเปิดอันนึงให้ดูเขานับอยู่ตอนแรกพี่ก็งงๆว่าทำไมมันกลายเป็นหลายล้านวันหนึ่งเว้ยเปียนัท
ฮะ ครับ
แค่หนึ่งวัน
ครับ
ครูกู้ยี่สิบเก้าราย หนึ่งวันกู้ยี่สิบเก้าราย
<laughs> อ่า อ่า
ก็เป็นรายละหลักหมื่นหมื่นนึกหมื่นคือหมื่นถ้วน
อืม
หลักพันก็คือ สามพัน
ครับ
หักกบไปปุ๊บปุ๊บครูทำอย่างเงี้ยทุกๆวัน
ครับ
คือเอาตังค์ที่กู้วันข้างหน้ามาจ่ายหนี้ไอ้
อืม
สองพันห้าร้อย ในวันนี้
ครับ
จ่ายไปจ่ายมา
อืม
เงินเข้าบัญชีครูเนี่ยประมาณล้านกว่า
ครับโอ้โห
ประมาณล้านกว่านะ
ครับ
ที่แก๊งเงินกู้ปล่อยให้ครูเนี่ยประมาณล้านกว่า
อืม
ครูเนี่ยจ่ายไปแล้วเกือบสามล้าน
อืมโอ้ ท่วมหนี้ไปเยอะแล้วนะ
มันท่วมไปเยอะแล้ว
เออ
สภาพจิตใจครูที่มาคุยกับเราเป็นไงบ้าง
ครูกลัวมากค่ะ
ร้องไห้เห็นอยู่
ร้องไห้ กลัวไปหมดกังวลไปหมด ว่ามันจะมีผลอะไรต่อธุรกิจหรือกับคนทางบ้านไหม
อืม
แล้วก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
คือตอนนี้ครูเนี่ยว่าตรงๆคืออายที่ต้องเปิดเผยว่าตัวเองไปกู้หนี้ยืมสินใคร
อืม
เลยทำให้เครียดคือเหมือนวันนี้มาคุยเนี่ยเหมือนสติหลุดเลยนะ
ครับ
คือนั่งพูดไปร้องไห้ไป
อืม
เราถามไปก็แบบเราก็ยังงงๆว่าทำไมมันยอดมันถึงขนาดนี้ได้
อืม อืมคือคือเคสเนี้ยจะคล้ายๆกับพวกที่หมุนบัตรเครดิต
คือแต่ห่างเยอะนะ
จะคล้ายๆกัน
บัตรบัตรคุณคุณทำเต็มที่ผมให้เลยยี่สิบใบ
เออ
สิบกว่าใบที่คุณเต็มที่แล้ว
แต่มันก็จะคล้ายๆกันไงคือเอานู่นมาโปะนี่แล้วดอกมันทบไปเรื่อยๆแต่ว่ามันความโหดร้ายของดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่เท่ากับแอปเงินกู้นอกระบบ
แต่ไอ้ที่ที่ผมฟังครูเล่าเนี่ยเผลอๆไม่ใช่สามร้อยเจ้าด้วยเนี่ย
นะ อืม อืม
เพราะแกกู้แบบสมมติวันนี้แกต้องจ่าย
ครับ
ต้องจ่าย สองพันห้าร้อย
อืม
มีสมมติสมมติว่ามีอยู่ประมาณสามสิบเจ้า
อืม ครับ
สองพันห้าร้อย สามสิบ
อืม
สองหมื่น เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
หนึ่งวันครูจ่าย เจ็ดหมื่นห้าร้อย ครูไม่มีจ่ายครูก็ไปกู้ผ่านไลน์
ครับ
ที่ทักมาให้ยืม
อืม
แล้วก็เอาเงินจากที่ยืมล่าสุด
อืม
ไปจ่าย สองพันห้าร้อย เมื่อสี่วันก่อน
ครับ
แล้วครูก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
คือคนเป็นหนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็เครียดอยู่แล้วนะ
ครับ
แล้วยิ่งมาเจอแบบเออ ข่าวเรื่องเรื่องของหนี้นอกระบบและแอปเงินกู้จากเอ่อพวกหมวกกันน็อกอะไรเงี้ยก็เกิดความกลัวหวาดระแวงมากขึ้นไปอีกนะ
ล่าสุดนะครับคุณครูเนี่ยทางเราเนี่ยให้ไปแจ้งความไว้ที่สภอในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
สภอแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีรับแจ้งความเมื่อสองวันที่แล้ว
อ่ะ ครับ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวครูเอาหลักฐานไปสิ
อืม
ครูยังปริ้นไม่เสร็จ
อืมมันเยอะมาก
มันเยอะจัดมันเยอะจัดครูยังปริ้นไม่เสร็จ
อืม อืม
มาหาทนายคู่ใจก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ผม
พี่ที่ที่เขากลัวเขาบอกว่านามสกุลที่แบบโอนเงินไปให้อะเหมือนคนมีสีคนหนึ่ง
เป็นนามสกุลตำรวจอีก
อืม
คนมีสีก็เลยแบบกลัวมากกว่าเดิม
ไม่ใช่บัญชีม้าเหรอ
นามสกุลตำรวจเหรอเฮ้ยไม่มีหรอกตำรวจไทยไม่ไปทำเรื่องเงินกู้คุณอย่ามาใส่ร้ายตำรวจไทยเพิ่งจะรับโล่ช่วยเก็บผ้ามาอยู่เลย ตำรวจไทยไม่ทำอย่างนั้นโอ้ถ้าฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตำรวจสุพรรณต้องเร่งทำคดีให้ครูแล้วนะ
เออ อืมต้องออกมาแก้ต่างนะ
ถึงแม้วันนี้ครูเขาจะไม่กล้ามาพูดกับสื่อมวลชนหรือให้สัมภาษณ์ผ่านนักข่าวก็ตามแต่ถามว่าเขาเดือดร้อนไหมเขาเดือดร้อนมากๆผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับมาตราหกห้าสี่ห้ามมิให้เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีถ้าสัญญากำหนดเกินกว่านั้นก็ให้ลดลงมาเป็นร้อยละสิบห้าต่อปี
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ร้อยละสิบห้าต่อปีเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดสองห้า นี่คือการคำนวณดอกเบี้ยตามกฎหมายต่อเดือนนะ หนึ่งจุดสองห้า ห้ามเก็บเกินส่วนธนาคารสถาบันการเงินทำได้เป็นกรณีที่ว่าเขาอยู่ในกฎหมาย
กฎ กฎหมายเฉพาะของกระทรวงการคลัง
กฎหมายเฉพาะ ของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเลยมารีดไถเราได้ในราคาที่เกินกว่าร้อยละสิบห้า
อืม
ทีนี้มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราสองห้าหกศูนย์เป็นกฎหมายที่เอาไว้ปราบปรามแก๊งเงินกู้นอกระบบโดยเฉพาะในมาตราสี่เขาบอกว่าบุคคลใดให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินหรือกระทำการใดๆอันเป็นลักษณะการอำพรางการให้กู้ยืมเงินโดยมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับอนุที่หนึ่งเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
อืม
เอามา หนึ่งพันแปดร้อย
อ่ะ
จ่ายคืนสามพัน
สามพัน
มันเกินร้อยละสิบห้าอยู่แล้ว
ครับแต่ทีเนี้ยประเด็นคือไอ้พวกเงินกู้พวกเนี้ยมันไม่รู้ว่าตัวตนมันเป็นใครไงส่วนใหญ่มันใช้บัญชีม้าก็ต้องไปไล่สอบเส้นทางการเงินทีนะถ้าจะทลาย
ครูครูครูคิดว่าเป็นบัญชีม้าไหมตอนนั่งคุยกับครูครูเชื่อเป็นบัญชีจริงนั่นน่ะ
ใช่ค่ะครูไม่คิดเลยว่าเป็นบัญชีม้า
อืม อ
ครูเนี่ยเป็นืคนที่
ม
คิดว่าแบบมีตัวตนจริงๆ
ใจดี
อืม
อืม
คือผมจะบอกผมนั่งคุยกับครูเนี่ยครูเป็นคนที่ศีลธรรมดีมากครูเป็นคนดีแหละ
ครับ แต่ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเคยประสบพบเจอมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแก๊งทุนข้ามชาติกันนะไอ้พวกที่เป็น
บอกแล้ว
ทำทำเรื่องเงินกู้แอปเงินกู้เนี่ย
บอกครูแล้ว ครูไม่เชื่อครูบอกครูจะจ่ายเขาครูเป็นคนดีขนาดนั้นเลยครูปิยณัฐถ้าเป็นคนไม่ดีนะครูไม่ต้องมาเดือดร้อนอะไรเลย
อืม อืม แล้วแอปเงินกู้อะไรพวกนี้เนี่ยเราก็เตือนกันหลายรอบแล้วนะว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะ
ครับ ครับ
มันไม่ได้จบแค่ว่านี่มัน นอกระบบไงมันโทรไปขู่คนนู้นคนนี้โทรไปมั่วไปหมด
มีและมีประเด็นถามว่าครูเอาเงินของแก๊งนอกระบบมาล้านกว่าบาท
อ่ะ
ต้องคืนไหม
คือจริงๆถ้าถ้าว่ากันด้วยเรื่องเรื่องสัญญากู้เนี่ยก็ต้องคืนนะในส่วนเงินต้นนะ
ครับ
เออ
ดอกเบี้ยล่ะ
ดอกเบี้ยก็ตามที่กฎหมายกำหนดส่วนที่มันเกินกฎหมายก็เป็นตกเป็นโมฆะฮะ
และที่ครูจ่ายเกินไปสามล้านล่ะ
จริงๆก็ต้องเรียกคืนนะ
แต่
แต่มันหลายเจ้าไงมันก็ต้องไปไล่
แต่คุณเปียแต่คุณเปียนัท
อืม
มันมีคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับหนึ่งออกมา
ยังไงฮะ
การการที่ลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้ตามอำเภอใจ
อืม
คือชำระเกินดอกเบี้ยไปชำระเกินเงินต้นไปแล้วเขาไม่ให้เรียกคืน
อืม
เขาไม่ให้เรียกคืนเพราะงั้นรอบนี้นะจริงๆถ้าครูไม่กลัวจนตัวสั่นเนี่ย
อืม ครับ
ครูอยู่เฉยๆแล้วให้ตำรวจจับแก๊งเงินกู้ให้หมด
อืม
เป็นกำลังใจให้ครูที่สุพรรณบุรีอีกท่านหนึ่ง
อ๋อ อืม
ยังไงเรื่องนี้นะครับเอามาเล่าเพราะว่าอยากเตือนให้เป็นอุทาหรณ์จริงๆอยากเตือนด้วยหัวใจเลยว่าไปกู้ในแอปเงินกู้เนี่ยมันได้ข้อมูลส่วนตัวเราไป
ครับ อันนี้เนี่ยฝากอีกนิดนึง อันนี้คือกู้แล้วได้เงินจริงนะ
ครับ
มันมีประเภทที่ไปค้ำประกันเงินกู้ก่อนที่มึงจะไปกู้เขาอีกนะ
อันอันนั้นคือตุน
อันนี้คือผมโอ้โหเวลาฟังนี่คือแบบมึง ยังไงวะเนี่ยคือแบบมึงจะไปกู้เขาแสนนึงแต่ว่ามึงต้องไปวางค่านู่นค่านี่ก่อนหลายหมื่นอ่ะไอ้เหี้ยมึงไปวางได้ยังไงวะ อาจารย์ผมบอกทนายรณรงค์ว่าผมปล่อยกู้นะแต่ก่อนจะกู้ผมแสนนึงเอามาวางค้ำประกันผมก่อนผมกลัวโดนโกง
อ่า อ่ะ
ค่าสัญญาเอามาวางสักห้าหมื่นก่อน
ถ้ากูมีห้าหมื่นกูจะไปกู้ไหม ถ้ากูมีห้าหมื่นกูจะไปกู้ไหมเพราะงั้นวันนี้เคสเคสของคุณครูเนี่ยให้เป็นอุทาหรณ์
<laughs> เออ ฮะ ครับ
ใครที่ชอบเล่นมันนี่เกมหมุนเงินอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยนะครับดอกเบี้ยมันเกินอัตราอย่างที่สองมันคุกคามความเป็นส่วนตัว
อืม อืม ครับ
คุณต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
เรื่องของเก็บเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดซึ่งเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ครับ
อย่าหนี
อืม
สุดท้ายต้องสู้และเราเชื่อว่ากลไกของรัฐจะปกป้องเราทุกคนแม้ว่าหนึ่งในนามสกุลที่โอนไป อาจจะเป็นนามสกุลตำรวจก็ตาม
อืมก็ต้องวานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าฝากทลายพวกแก๊งเงินกู้นอกระบบที่เป็นแอปเงินกู้นะมันเดือดร้อนทางคนไทยจริงๆนะในช่วงนี้นะระบาดมากเลยนะ
ครับ อ่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ